มองไม่เห็น ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันชนโคนบอกอีก ผมผ่านไม่ได้ไปยุ่งเลย
ครับประวัติโดยสังเขป ของคุณพ่อทวีสังสุวรรณ ดังนี้ครับ คุณพ่อทวีสังสุวรรณ ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่บ้าน หนองยี่ดุก ปัจจุบันเรียกว่า วัดอารีทวีวนาราม ตำบลนครอนุสาวรีย์ จังหวัดชัยนาท ท่านเป็นบุตรชายคนที่สองของครอบครัว บิดาของท่านชื่อคุณพ่อวงสังสุวรรณ ครับขอนำประวัติต่อว่าคุณพ่อวงสังสุวรรณนั้นท่านเป็น พี่ชายของพระราชพรหมยาน ครับวัดจันทรามท่าซุงเพราะฉะนั้นคุณพ่อทวีท่านจึงเป็นหลานในไส้ ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนสี่คนดังนี้ หนึ่ง นายสังวานสังสุวรรณ เสียชีวิตแล้ว สอง นายทวีสังสุวรรณเจ้าของประวัติ สาม นางทวาย พร้อมลาย และ สี่ นางสวิงขันทอง ด้านการศึกษาท่านที่เคารพครับ คุณพ่อทวีนั้น ท่านเรียนจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ครับเนื่องด้วยเมื่อตอนท่านเป็นเด็ก ท่านได้ไปอยู่ที่วัด กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ครับจึงเรียนจบที่นั่น หลังจากเรียนจบท่านมาช่วยบิดามารดา ทำไร่ทำนา ครับและต่อมา ท่านมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน บวชพระศึกษาพระธรรมวินัย ในวัยหนุ่ม ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ท่านได้สมรสกับคุณแม่สำรวย สังสุวรรณ สกุลเดิมของท่านคือ พระชัย มีบุตรและธิดาด้วยกันทั้งสิ้นสามคน คือ หนึ่ง นางหนึ่งนรินทร์เชื้อวงศ์ ยืนอยู่ด้านหน้าท่านเลยนะครับ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศสามชำนาญการพิเศษ สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองตะขบ สมรสกับคุณสมโภชเชื้อวงศ์ คนที่สอง คนกลางนะครับ คนที่สองนั้นชื่อคุณเอกรักษ์สังสุวรรณ แต่ปัจจุบันนั้นได้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมจร ที่นครปฐม นะครับได้ ขออภัยครับ คนที่สองคุณสวัสดิ์สังสุวรรณครับสมรสกับคุณเล็ก อาชีพธุรกิจส่วนตนนะครับ คนที่สามยืนกลางนะครับคุณเอกรักษ์สังสุวรรณ กับหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชมกุฏตกุมารราชวิทยาลัย ขออภัยครับมหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัย สมรสกับนางภูลศรีสังสุวรรณ ซึ่งภรรยานั้นอยู่ในตำแหน่งครูคศสามชำนาญการพิเศษโรงเรียน วัด สมรโอษ ท่านที่เคารพครับในเรื่องของคุณงามความดี คุณพ่อทวีสังสุวรรณนั้น ท่านเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆท่านสอนลูกด้วยศีลธรรมและคุณธรรมให้ลูกอยู่ในกรอบ แห่งคุณงามความดีรู้จัก อดทนประหยัด และเรียบง่าย เพราะคุณพ่อทวีนั้นท่านเป็นคนเรียบ ง่าย ในด้านของ ศาสนาคุณพ่อทวีนั้น ได้เป็นหัวหน้าไวยาวัจกรวัด ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำเสนอว่า ท่านเป็นผู้ริเริ่ม ให้พี่น้องในชุมชนนี้ สร้างบุญสร้างกุศลโดยเฉพาะการรับศีลอุโบสถ คือศีลแปด ท่านจะให้ทุกคนสองร้อยกว่าคนเมื่อมาทำบุญที่วัดรับศีลอุโบสถไปด้วย นี่คือด้านคุณงามความดีของท่าน ตอนการเสียชีวิตท่านนี่เคารพครับ คุณพ่อทวีสังสุวรรณนั้นท่าน อยู่บ้านปกตินาไร่ท่านไม่ได้ทำท่านเลี้ยงดูภรรยาของท่านเพราะภรรยาของท่านนั้น เจ็บป่วยวันนี้ก็อยู่โรงพยาบาลนะครับไม่ได้มา ท่านดูแลด้วยความรักความเอาใจใส่ มาเมื่อ เดือนธันวาคม ท่านเริ่มป่วย เริ่มแรกมีอาการเท้าบวมหน้าซีดเหนื่อยอ่อน ลูกๆได้นำส่งโรงพยาบาลหนองมะมุง ครับและส่งต่อที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร พักรักษาตัวอยู่ประมาณสักสิบวัน ทางโรงพยาบาลเห็นว่า มีปัญหาด้านสุขภาพ จึงได้แนะนำไปส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราช ทางโรงพยาบาลทำการนัดตรวจในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน แต่ว่าตอนนั้นพ่อไม่ได้ไปตามนัด พ่อเดินขอไปก็พ่อไปตามนัดแล้วก็เดินทางกลับ หมอให้กลับมารักษาตัว ที่โรงพยาบาลชัยนาทอีกครั้ง พักรักษาตัวอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์เศษ ทางโรงพยาบาลได้ส่งต่อไปอีกไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ แรกๆดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้น มีการถอดสายน้ำเกลือ ถอดสาย ให้เลือด แต่แล้วอาการท่านก็มาทรุดลง ในที่สุดต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู และท่าน ได้มาจากไป เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่เก้าธันวาคม โดยหมอลงความเห็นว่าท่าน ป่วยด้วยโรค ไขสันหลังอักเสบไม่สามารถผลิตเลือดได้และปอดติดเชื้อ สิริอายุของท่าน เจ็ดสิบเจ็ดปีแปดเดือน สิบสี่วัน จากนั้น ลูกๆได้นำศพของท่านมาบำเพ็ญกุศล ประเพณีทำประเพณีทางศาสนาเป็นเวลาสามวัน จนถึงวันนี้ ท่านที่เคารพครับการจากไปของท่าน ลูกๆทุกคนตลอดตลอดจนญาติมิตร ที่มีความศรัทธาในตัวท่าน ได้เรียนรู้ การดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายของท่าน ความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งท่าน ได้สอนลูกอยู่เป็นประจำ และที่สำคัญท่านห่วง ดูแลห่วงใยลูกของท่านตลอดเวลา และลูกของท่านก็เดินตาม รอยเท้าพ่อนะครับจนลูกทุกคนนั้นสามารถอยู่ในสังคมได้ดี มีฐานะมีอาชีพ อยู่ในสังคมได้อย่าง ปกติสุขตามฐานะ ท้ายที่สุดขอดวงวิญญาณของพ่อ ทวีสังขสุวรรณ จงสู่สุคติภพ อันมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ หรือนิพพานสมบัติตามกำลังบุญ ที่คุณพ่อได้สั่งสมไว้ อันหนึ่ง กรรมใดที่เกิดขึ้นในขณะเมื่อคุณพ่อทวีสังขสุวรรณยังมีชีวิตอยู่ จากการกระทำด้วยกายวาจาใจ ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ในนามของลูกๆทุกคน ต้องกราบ ขออภัยและขอโทษ โปรดอโหสิกรรมให้กรรมนั้นสิ้นสุดลงด้วยเถิด พ่อลารับ ต่อแต่นี้ ไม่มีแล้ว ไร้วี่แววลูกเววาพาใจหวั่น มารด่วนหนีต่อแต่นี้ไม่มีวัน จะได้เห็นหน้าท่านต้องหมดทาง สู่สวรรค์ชั้นฟ้าเถิดนะพ่อ พบสุขหนอผองภัยจงไกลห่าง ยมราชอย่าลงโทษ โปรดละวาง ให้ทวยเทพได้นำทางไปส่งที แม้เกิดใหม่ชาติใด จงได้พบ ขอประสบ พบพ่อได้ในทุกที่ มาเป็นพ่อ ของลูกนั้นสุขสันต์ดี ทุกภพมี อย่าได้พลาด ทุกชาติไป กับสมบัตินุ่มนวลประพันธ์บทไร้กลองในนามของลูกๆกับผมใคร่ขอ เรียนเชิญพระคุณเจ้า และท่านประธานในพิธีตลอดจนท่านผู้มีเกียรติ ได้โปรด นั่งสงบนิ่งหรือยืนขึ้นเพื่อไว้อาลัยแด่ คุณพ่อทวีผู้ล่วงลับเป็นเวลาหนึ่งนาที ขอกราบนมัสการและเรียนเชิญทุกท่านครับ ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับขอบคุณท่าน